มองกล้อง
อืม
อ่า สวัสดีครับหนูพุกใหญ่อุดร ศูนย์หกสี่ ศูนย์สามหก สองแปดแปดห้า นะครับ วันนี้นะครับผมอยู่ อำเภอบ้านเขว้านะครับตำบลตลาดแล้งนะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับผมวันนี้ บอกตรงๆนะครับ ลูกสาวนะครับที่แสนดีนะครับ สั่งหนูมาเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณแม่นะครับผมไปไปหาคุณแม่กันเลยครับ ครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีจ้า
ครับ อันนี้ อ่าลูกสาวนะครับ บอกว่าแอบเซอร์ไพรส์แม่นะว่างั้นนะครับ อ่า แนะนำตัวหน่อยครับคุณแม่ แม่ชื่ออะไรครับ ชื่อเล่นก็ได้
แม่บุญพามาเด้อ
อ่า
<laughs> กำเนิดคำ
น่ากำเนิดคำ
บ้านกุดยาง
อ่า
ตำบลตลาดแรงจังหวัดชัยภูมิ
ครับ โอ้สุดยอดครับ
อยากลองเบิ่งการเลี้ยงหนูนี่เป็นยังไงมันคือสำบายก็เฮ็ดให้เฮ็ดนา
เรื่องไหน อ่า
<laughs>
เห็นว่าเคยเคยลงแล้วเคยเคยเคยสั่งทางอื่นมาลงแต่ไม่ประสบความสำเร็จ
จ้ะ จ้ะ
เลยอยากจะลองของหนูพุกใหญ่อุดรฟาร์มดูนะครับผม
จ้ะ
ไปเดี๋ยวไปชมบรรยากาศก่อนเนาะนะครับไป
โอ้ยประสบความสำเร็จนี่ก็ใครย้ายมัน เอา จังได
นะ โอ้ยมา เดี๋ยวต้องถ่ายอันนี้ก่อน อืมพูดพูด
โอ้อันนี้เพศผู้
ครับผม พูดใช่ไหม
ค่ะ
เขาสั่งอัน
ผู้ติดธง
ผู้อยากโตแม่อยากโตเนี่ยที่เป็นเจ้ามาน่ะ
อ่ายี่สิบเอ็ด
โอ้
ยี่สิบเอ็ดบงบ่อ มาจะให้แม่กับพ่อจับโชว์ โชว์หนูสักหน่อย
เอา <laughs> จับได้
ได้ครับได้ บ่ยากจับหนูผม มาพ่อมาอยู่นี่ครับ
พอมันอยู่นี่จะเพิ่มสูบยาน่ะ
อย่าเฝ้าสูบยาอย่าเฝ้า
เออ
พ่ออย่าเฝ้าสูบนะ
โอ้
มันมัน
มันทันทับบนเนี่ย
อย่าเป็นเป็นจับจับแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้โห
อืม
อ่า อย่ามาใกล้หูผมด้วย
<laughs> กัดหูกันได้
เอาพ่อจับตัวนี้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากหางจับจับตรงนี้
อ่า
เดี๋ยวมันจะลอยกัดเด้
อืม งามบ่แม่
หาม
อ่ามา
อืม
เขย่าเขย่าเขาลง เขย่า
เออ หนึ่ง
อ่ะเอาลงหน่อยถอยหลังไปอีกนิดนึงไกลๆ โอเค
สอง สาม
ไปอยู่ขยับถอยหลังเดินถอยไปด้วย อ่ามองกล้องแม่ พ่อมองกล้อง
อืม
อ่า โอเค
โอเค
นี่ครับเอาลงเลยครับอย่างละตัวแม่ ผมจับให้ อย่างละบออย่างละตัว
บอละตัว
หนูอมเชื่องไหมครับ
ไปพูด ตัวผู้แต่เนี่ย
ตัวผู้ครับอย่างละตัว บอละตัว ได้ ได้เล่นน้ำ ต้นเล่นน้ำ
อืม
เดี๋ยวผมจะจับให้แม่นะ จะได้สัมผัสหนูทุกตัวนะครับ
อืม
นี่
คำคูณคำคูณเด้อ เพให้เพ เพให้พื้น
บรรยากาศการลงหนูครับนี่ <laughs> กว่าจะหาบ้านเจอ อ้าวไปเลย เอาพ่อเอาบ่จับน้ำบ่เอา
<laughs> ย้ายกันบ่ได้ใส่ถุงมือเนาะ
ครับ ใส่แล้ว ลงไซส์บ่ให้หรอก เป็นบางตัวดิเหรอ
นี่เบิ่ง
จับไปเสีย
บ่
ไปอยู่ฝั่งนู้นก็ได้พ่อ ฝั่งนู้นเขาจะยื่นให้
อืม
พ่อเดินอ้อมไปก็ได้
เอาใส่บอที่สองไปไงน่ะ เออ ใส่บอที่สอง
เหนื่อยเดี๋ยว
ไม่เมื่อยเด็ดไม่เมื่อยเด็ด
อ้าว
คันมันแพ้ดีๆก็ที่สั่งอีกอยู่
อ้าว นะ ใส่ถุงมือป้องกันการเข้ากัด เพราะหนูมันเป็นสัตว์ป่าเนาะ
แม่นเสียใจบ่ได้
นั่นแล้ว
แต่คนก็ยังเสียใจบ่ได้เนาะ
ว่ากันไปแล้วเนาะ
ผูของแม่เนี่ย
ครูครับ ยังไม่ครบเลย ยี่สิบเอ็ดวงบ่อ
เอาไปทั้งพุ่นเมีย ค่อยไม่ได้ยัง
เออจ้ะ อ้าวพ่อ
เอาเลี้ยงมาเอง ฉันจะไปทั้งพุ่น เออเออเจ้ามาอย่างพี่มันไปแล้วตี
โอ้ ไปแล้ว
เออ
อ้าว
มา
เป็นยังไง
เออเดมาสนะ
อ๋อ
เดมาเดมาเจ้า
บนบ่หายแต่แต่เพียรถซื้อๆว่าซั่น
นี่
เป็นว่า หำตรงหมดแล้ว <laughs> คือหนูผมให้นี่ก็คือยังยังไม่ผสมนะ
อ่า
หนูพร้อมผสม
โอ้
หนูยังบริสุทธิ์อยู่
แล้วสมมติว่ามันทับอย่างเดียวเนี่ยมันออกเนี่ย
อ่าที่ผมลงมาเนี่ยก็เดือนนึงก็เริ่มคลอดแล้วนะ แต่ว่าผมการันตีสองเดือนเขาจะเริ่มไล่คลอดบางทีเขา
อืม
ไม่ผสมกันก็มีบางทีกว่าจะเขาจะทับกันก็มีนะครับ มันมันดูลำบาก
เออยังอีกสอง
โอเคครับ ว่าจะสอบถามแม่ครับอ่า คิดยังไงครับเป็นไปเป็นมายังไงครับแต่ก่อนแม่ทำอะไรมาบ้าง
ชาวนา
ชาวนาบอก
จ้ะ
อืม
ชาวนาเฮ็ดมันเฮ็ดไร่นี่ล่ะ
อ๋อครับ แล้วที่เนี่ยคิดจังไดครับจังอยากเลี้ยงหนูครับ
คิดว่ายายยายเล่นเบิ่งโทรศัพท์ว่า
อ่า
ทรงติดี
ต้องเจดี
แล้ว คือติบ่ทุกข์ปานใด
อ่าครับ แล้วบาดนี้ แรกๆนี่คือ เอามาทดลองเลี้ยงก่อนบ่หรือจั่งใด
จ้ะ
อ่า
เอามาทดลองเลี้ยงดู
ทดลองเลี้ยงแล้วเป็นจั่งใดครับความรู้สึก มักบ่หรือจั่งใด
มัก
มักเลยแม่นบ่
<laughs> จ้ะมัก
สอ่าคือ
ยัง
เวลา
มีแต่ยายว่าปานใดน้อมันสิคลอดให้เห็นเนี่ยอีกเนี่ยลูกเนี่ย
อ๋อครับ <laughs> ก็อย่างนั้นแหละเนาะครับ อ่าแล้วที่นี่คุณพ่อก็เป็นเป็นคน
จ้าเสริม
เป็นเสริม
เป็นช่าง
เฮ็ดอันเฮ็ดอันใดก็เฮ็ดให้
<laughs> อ๋อเป็นช่างเป็นช่าง
จ้า
สุดยอดครับสุดยอดครับ
จ้า
ก็ถือว่า อ่าวันนี้มาก็ประมาณบ่ายโมงเนาะ
จ้า
อากาศถือว่า โอเคร่มรื่นครับไม่ร้อนมากนะครับ
ไม่ร้อนมากนะ
จ้า
อ่าตอนนี้คือเลี้ยงเห็นว่ามีมีหลายเจ้านะอันนี้ให้ลูกสาวคนคนไหน
คนโต
คนโตอีกบ่อนั้นล่ะครับแม่อีกบ่อนั้นล่ะ
คนคนเล็ก
คนเล็กอีกฝั่งอีกฝั่งนึงล่ะครับ
<laughs> นั่นแหละมีสองคน
อีกฝั่งนึง
นั่นแหละ
อีกคนเล็กอีกโอ้สุดยอดอันนี้คือ คนโตนี่แบบเซอร์ไพรส์แม่ครับผม
จ้ะ
อันนี้ต้อง
อัน อันนี้ก็ของคนโตนะเนี่ย
อ่าครับ
แล้วก็ฝั่งโน้นเป็นของคนเล็ก
คนเล็กอีก
แล้วอัน ที่แรกยายได้ยินแล้ว
ว่า ครับผมอ่าเรื่องระบบน้ำนะครับของคุณแม่
ต่อรายการ
ก็ถือว่าโอเคครับ แบบนี้นะครับเป็นระบบ อ่าจุบน้ำกระต่ายเนาะนะครับ
จ้ะ
อันนี้ถังพักน้ำก็อยู่ใน อยู่ปากขอบบนพอดี ไม่แรงเกินไปนะครับ ไม่แรงเกินไปนะครับ ก็คือคุณพ่อเป็นคนทำใช่ไหมแม่
จ้ะ
อ่า แบบนี้ก็โอเค
แล้วแล้วเราเบิ่งเบิ่งน้ำดูที่มันหยุดแล้วมันที่เฮ็ดจังไดที่เขาอันนั้นน่ะมันที่หยุดบ่
อ่า อ่าเดี๋ยวเขาจะกัดกินนะครับแม่
โอ้
เขาจะกัดกินเองนะครับ ของผมใช้ระบบจุกหมูด้วยซ้ำนะครับ
จ้ะ
เขาจะกัดกินแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ
อืม
แบบนี้เขาก็จะเห็นไหม หิวน้ำนี่เรา <laughs> อ่า แล้วทีนี้ <coughs> เรื่องอาหารเนาะ
จ้ะ
แม่ใช้ข้าวโพดกับอาหารปลาดุก ผมแนะนำอาหารหมูด้วยนะครับ เพราะว่า มันเป็นมีแต่แบบทำให้ ร่างกายเขาบวมนะครับ
หัวอาหารหมูนี่มัน มันสูตรใด
เอาเอาเบอร์สองบอกเขาเบอร์ยี่ห้อไหนก็ได้ เบอร์สอง
เอาอาหารอัน
ครับ เบอร์สองจะดีครับ แล้วก็ อ่า ผมจะมีตัวนี้มาให้นะครับ ทีนี้อยู่ไหนเนาะ ตัวนี้ครับแม่ อันนี้ อันนี้จะแม่ใครอยู่เข้ามาครับ จะจะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับ ทำไม อ่า ของแม่ที่เอามาตัวนั้นขนร่วงขน ไม่สุขภาพไม่ดี เพราะว่าเขาขาดวิตามินขาดสารอาหาร ตัวนี้ผสมน้ำให้ ทุกรอบถ้าหาซื้อได้ตามร้านเกษตรทั่วไปนะครับ บอกว่ายี่ห้อนี้ถ้าไม่มีก็สั่งกับผมก็ได้นะครับ เราก็ผสมน้ำอย่างนี้เลยครับแม่
ผมเยอะวะ
ใส่ที่จริงมันใส่น้ำ อ่าหนึ่งกรัมตอนน้ำหนึ่งสองสองลิตร แต่เราก็ใส่ให้มัน ประมาณ พอดีพองาม
เออ
ทีนี้
เออมันเริ่มที่มันแล้วถึงแล้ว
พอพออันนี้แล้วเสร็จแล้ว หนูเขาก็จะสุขภาพดีแม่
อืม
สุขภาพดีเห็นไหม น้ำสีชมพูก็เริ่มไหลมา ประมาณนั้นนี่แบบนี้ แม่ก็คือทำระบบน้ำได้โอเคนะครับ เรื่อง บอ ก็ไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวเรื่องดูเพศหนูทีนี้ อ่า เพศหนู ผมจะดูเพศโอ้ย เพศผู้ก่อนเนาะ จับดูตัวผู้ยังไง อันนี้เพศผู้ครับแม่ เพศผู้ให้เขา
เขาบ่ทันได้ทับจากเทียแม่นบ่
ยังไม่เคยทับครับผม
อืม
หนูเพศผู้สังเกตนะครับ นี่ อ่าดูตรงโคนหางกับเนื้องอก เห็นไหมแม่ ตัวผู้จะมีแค่รูตรงโคนหาง
มีแต่รู้หม่องนี้
แมนแล้วครับ
ถ้าตัวแม่มันที่มาหม่องนี้
บอครับเดี๋ยวให้เบิ้ง อ่าตัวผู้ผ่านไปนะครับตัวเมียบ้าง เพศเมียเนาะ นะครับเพศเมีย เพศเมียนะครับ เพศเมียครับนี่เห็นไหมครับ หนูเพศเมียจะ มีรูสองรู บนโคนหางเอ้ยล่างโคนหางกับบนเนื้องอกครับ ถ้าสังเกตไม่ดีเขาคิดว่าตัวผู้ทั้งหมดใช่ไหมครับ นี่โอเคเนาะ เข้าใจแล้วเนาะแม่ อ่า แม่ยังไม่มีที่ครีมที่จับลองจับดูเอา
มี
มีเนาะถ้ามีก็ไม่เป็นไร
จ้ะ
นะครับ
มีอยู่
อ่า
แล้ว อันใดอีกปะที่น่ะ
อ่าเรื่องอาหารก็เติมแค่อาหารหมูนะกันนะ
เอาให้หลายปันใดเท่าละ
แล้วก็ ก็ หนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่ง
เป็นกำมือเลยบอกเป็นได
เบาะหนึ่งต่อหนึ่งคือผสมเท่าไหร่ก็ให้เท่าทำซ้ำกัน
บ่เวลาหยิบให้หนูนั่น
อ๋อหรืออาหาร
แค่ไหน
อาหารครับผม
เออ
เอาง่ายๆง่ายๆครับอาหาร ต่อวันประมาณนี้สามตัวนะครับ ให้ดูว่า เขากินหมดไหมนะครับถ้ากินไม่หมดก็ลดลงนิดนึง จนกว่าเขาจะกินพอดีแหละแม่ แต่ว่าหนูน่ะผมคำนวณดูแล้วอ่ะ หนูต่อตัวเขากินอาหารวันละ ไม่ใช่เดือนละหนึ่งกิโลต่อตัวนะครับ
อืม
มันจะต้นทุนที่ต่ำมากนะครับ แล้ว ก็พยายาม เอาหญ้าเนี่ยครับ หญ้าหรืออ้อย หญ้าเนเปียหญ้าเนเปียให้เขาด้วย
ยาก จ้ะ
อาทิตย์ละครั้งสองครั้งก็ได้
อืม
คือเขาจะได้ล้างลำไส้ตัวนั้นเหมือนเขาไม่มีอะไรตกท้อง
ยายอัน
อืม
ลังเทียก็ สองมือสามมือไปเกี่ยวหญ้าขนมาให้
อ่าได้ครับ
เลี้ยงนะทั้งน่ะ
อืมอืมได้ครับ
แต่เอาล้ำมันเอาอย่างนั้นลังเทียก็เอาตัวนี้ลังเทียก็เอาอันมาตนา
อ่า อ่าแล้ว
อ้อยเด้
ครับ
ให้กินได้บ่
ได้ครับได้
เออ
อ้อยมันได้เบิดครับผมแต่ว่าอย่า
อืมเออมันสับปะหลังมัน
อย่าขาดหัวอาหารเพราะหัวหัวอาหารเป็นแหล่งโปรตีนนะครับแม่
อืม
อีกอย่างหนึ่งอ่า บ่อต้องสะอาดต้องโล่งนะครับถ้างั้นหนูเขาจะสุขภาพไม่ดีนะครับก็คือเหมือน
แล้วอัน
เดี๋ยวนะครับ
เฒ่าแก่ว่าอันนี้มันโล่งบ่
โล่งครับโล่งอันนี้ถือว่าโล่งเลยล่ะถือว่าโอเคไม่ผมพูดองค์รวมให้คน ทางช่องได้ได้ได้รับทราบด้วยอย่างนี้นะนี่ถือว่าของแม่ถือว่าโล่งดีนะครับโล่งดี
ลมไทยเท
อ่าลมถ่ายเทหนูโตไว แต่ว่า ก็ ตอนบ่ายๆก็เปิดแง้มนิดนึงนะครับ
อืม
แง้มดูเขาด้วยนะครับเผื่อเขากระโดดออก <laughs> โอเค
แล้วอัน
ไม่งั้นก็ ให้พ่อเจาะนี่นะ
เจ้าเบิ่งระบบน้ำให้ทุกอันเนี่ยว่ามันเตี้ยนั่นจังได
อ่ะ
เจ้า
ระบบน้ำ
เออว่ามันสิย่อยบ่หยังบ่
ระบบน้ำ เอออีกเรื่องนึงครับระบบน้ำ อ่า อย่าอย่าให้ทองเหลืองออกมามากนะครับ อย่าให้ทองเหลืองออกมามาก เพราะว่าถ้าทองเหลืองออกมา เยอะเนี่ยหนูก็จะดึงนะต้องเอาล่นเข้าไปนิดนึงครับแม่
อืม นี่มันแก้ไขได้บ่ที่ไหนกันยัง
ได้ครับได้นี่กระคั้นตัวนี้ออกนั่นบ่ล่ะ
อืม
ใส่พ่อซุปเข้าไป
บ่ให้ท้องเหลืองออก
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งเดี๋ยวตั้ง
มานั่น <laughs>
ครับ
เออว่ามันกินได้อยู่
แม่ครับ หลังจากลงหนูเสร็จแล้วแม่รู้สึกเป็นยังไงครับกับหนูของทางฟาร์มเรา
ดีใจ
ครับ
หวังว่าจะได้ผลสำเร็จ
อืม <laughs> ครับหนูเราเป็นยังไงครับ
<laughs>
สุขภาพดีไหมอะไรยังไง
ดี
โอเคครับ ตัวอ่าตามที่เราตั้งใจไว้ไหมหรือยังไง ที่เห็นหนูผม
ก็ดีอยู่แต่ว่าให้มันออกผลให้ออกลูกก่อน ยายจะมั่นใจกว่านี้
อ๋อ <laughs> คือคนคนลงใหม่ส่วนมากจะรอคลอดอย่างเดียว <laughs> คือจะไม่คิดอะไรมากลงนี่ต้องคลอดคลอดวันไหนอย่างนี้นะ
<laughs> ดีใจมาก
โอเคอ่า อ่า สุดท้ายครับ แม่อยู่ไหนครับ อันนี้นี่นะครับ ฟาร์มแม่ชื่ออะไรครับ
แม่บุญโอ้อันนี้ของ
ของอ่า
ฟาร์มน้องฟุกว่ะ
ครับน้องหนูพุกใหญ่น้อง
น้องฟุก อืม
น้องฟุกฟาร์ม
น้องฟุกฟาร์ม
นะครับผม อ่า บ้านเลขที่อะไรครับ
ร้อยสี่สิบ
หมู่สาม
ตำบลตลาดแลงอำเภอบ้านเขว้าจังหวัดชัยภูมิ
เบอร์โทรแม่
เบอร์โทร เออ นี่ของลูกสาว ศูนย์เก้าหนึ่ง เจ็ดสี่เก้า
ครับ
เจ็ดสี่สองห้า
อ่า อีกเบอร์หนึ่ง
อีกเบอร์นี่ก็ ศูนย์แปดห้า หกสามสาม สี่สองแปดเจ็ด อันนี้ของยายบุญมา
ครับ อ่า ของยายครับผม
ของยาย
อ้าว ป้ายยังไม่ติดนะครับอันนี้โชว์ไว้ก่อนนะครับ
<laughs> อ่า เดี๋ยวไว้ก่อน
สุดท้ายนะครับ แม่จะฝากอะไรนะครับกับ อ่า มือใหม่นะครับ มือใหม่ มือใหม่คือคนที่อยากเลี้ยงเหมือนแม่เนี่ยอะ
ก็อยากให้ลอง
ทางนู้นครับ
จ้ะ
อ่า
อยากให้ลอง
อ่า อยากให้ลอง
อืม มันไม่เสียมาก
คือไม่ อ่า ก็คือถ้าลงทุนมันไม่เหมือนลงทุนเลี้ยงวัวเนาะ
จ้ะ
มันก็อย่างว่าล่ะ
เราก็สำบายเฮาด้วยเพราะว่าเราก็แก่เข้ามา
สบายครับ
เราต้องดูตัวนี้
อ่า ครับ
เพราะว่า
คือ
ถ้าเด็กเขาก็ทำงานโรงงานแม่นบ่
ใช่ เราแก่แล้วเราก็
เราแก่แล้วเราก็ทำแบบนี้
อืม
บางทีเราก็จะมีเงินมีคำใช้
ใช่ครับ
ให้ลูกให้หลาน
ครับ ครับผมสุดท้ายนะครับ หนูพุกใหญ่อุดรฟาร์มนะครับ
จ้ะ
ขอตัวลาไปกับคุณแม่
บุญพามา
บุญพามา
กำเนิดธรรม
จัง กำเนิดคำนะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับ
<laughs> จ้ะ
ขอบคุณมากครับ
จ้ะคุณ
ด้วยครับใส่กล้องหน่อย
ครึ่งตัวค่ะครึ่งตัวหนึ่งสอง
ถอยไปอีกหน่อย
สามโอเคค่ะ